จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน
โอ้ยก็อยากถอนอยู่แล้ว
ถอนแล้วจังสี่โซ ลองเพลงได้นี่ เลิกกากรัก รักก่อนนะแต่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาฟังบิวร้องเพลงให้ฟังกันนะคะทุกคน
เอื้อยครับ
เออ
สวัสดีครับ
เราอยากได้ยังลูก
เอื้อยมาหาบักหลาแน่
บอกเราอยากได้ปีกจมูกไหมบอ
เอื้อยมาหาบักหลาแน่อยู่บ้านเข้าชัยภูมิ
เออบ้านเขวาเขวา
อันเขวา
เออ
อืม เอื้อยกินเขาไปค่ะ
บ่คือหรอก
รุ่นนี้มาตัว ลูกครับบอก
<laughs>
น้องครับ
เออ
มาหาอายแน่บอก
ลานจ๋าสิ
สวัสดีครับลูกชายสวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีจ้าสวัสดีครับแม่อมรอามรรัตน์ มุมกล้องไม่ได้เลยไฟก็ไม่ได้
ได้ปะ
สวัสดีพี่รัตนาพรสวัสดีครับบอสนกสวัสดีครับสวัสดีพี่ลมยา สวัสดีครับอรลม
หันมาทางนี้สิ
อะไรคะ
หันมาทางนี้ค่ะใช่พี่ บอแมนเครื่องนี่
เอ้ย
เออเอาขาลงพื้นนะลูกเออโอ้ยเนาะ
สวัสดีจ้าทำไมวันนี้เป็นคิวพี่นก ทำไมวันนี้เป็นคิวพี่นกหนาจัง หมายถึงอะไรจ๊ะ ถึงคิวพี่นกหนาจังคิ้วหนาเหรอครับ
อ๋อคิวหนา
อ๋อคิ้วใช่ไหมครับ
ก็คิว
มันเป็นเพราะแสงหรือเปล่าแม่ หนาจริงเหรอ เดี๋ยวเราจะถ่ายเราจะ หันไปมองไฟให้ดู ผิวขาวตาคมสมใจ
เล็กหน่อยที่ใส่เนี่ย
เราดาวร้อนย้อนไปอายุแค่ได้ไว้จะพอดี พอเที่ยง ตึงเองปล่อยมันเองสวัสดีจ้าบักลาเอื้อยว่าได้ไปจ้า คุณนายน้อย เป็นยังเอื้อยคือว่าได้มากครับสวัสดีครับกิตติชัยเซนจิ๋ว มัท มัท มนทาแม่มนทาสวัสดีลูกน้องสวัสดีครับสวัสดีแม่รัก รักแม่ลักษณาป่ะครับ ลูกนกจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีแม่ครับ ตอนนี้กำลังจะแสดงแล้วนะครับร้านเจ้าภาพขึ้นไปร้องเพลงอยู่สองเพลงเล็กน้อยนะครับ เออเด็กน้อยคือมือนี่เก่งเนาะ เออ สวัสดีครับทุกคนครับ กำลังใจหน้าเวทีครับป้าพิรัตก็มาเหรอ คิดถึงจังสวัสดีครับ พ่อจ๋าหล่อมากครับขอบคุณครับ วันนี้ต้องขอบคุณอ่าแม่อ้อยออสเตรเลียนะครับสำหรับสปอนเซอร์หลักในการ อ่าทำหล่อให้ลูกชายนะครับในทุกๆครั้งเลยนะครับ ขอบคุณแม่บิวนะครับที่อ่าอุตส่าห์เดินทางมาจาก กรุงเทพมหานคร
ออสเตรเลีย
คำทักทายอาจากอาเจนตินา เพื่อยึดกรุงเทพพ่อกันมือปิดวงจาบักลาจ้า น้องอายไปใส่น้องอายแต่งหน้ายุเต็นครับ สวัสดีครับลูกชายสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีจ้าแม่บิววสัน
สวัสดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีค่ะเพิ่งเลิกพอดีจ้า สวัสดีครับบอลนกสวัสดีครับสวัสดีครับผม พรุ่งนี้อำเภอโนนสุวรรณขายบัตรหน้างานไหมคะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นงานจ้างไปนกบรู้ว่าเป็นออมสังกะสีหรือว่าออมนะครับ ออมบ่ออมกับมาเบิ้งรถครับบัตรว่าเกินร้อยยี่สิบดอกถ้าเกิดว่าเพิ่นออมพี่ดีก็ได้ โอ้ยมีหัวมีควนด้วย
หัวมีควนขึ้นอย่าง มันฮอตว่ะ
ควน เออ วันนี้แสดงไหนคะวันนี้แสดงอยู่ที่บ้านเข้าชัยภูมินะครับ คิดถึงพ่อนกค่ะ คิดถึงเหมือนกันเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ทำไมไม่บอกแม่หน่อยว่าอะไรสด
เออเดี๋ยวบอกไปออน ยังไม่เข้ามาหรอ
ยังไม่เห็นเลย คิดฮอดเด้อลูกปิดวงเจอกันจ้าครับแม่ละมูลครับ พี่นกทานข้าวยัง เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับทอดปลาขาว ทอดปลาตะเพียน มีไข่ แล้วก็ตำบักหุ่งครับ สวัสดีจ้านกฮูกน้อยว่าสันว่า นี่ไง
สวยก็นี้
ไม่เข้มไม่เข้ม
ไม่มี อีกละ
รู้ตัวนะเขิน
ยิ่งได้สิบเอ็ดระเด็ด
หนุ่มไหนชอบก็เกินเอาเด้อจ้า พรุ่งนี้น่าจะมีไลฟ์อยู่นะฮะ
พรุ่งนี้ก็มีค่ะ
พรุ่งนี้แม่จะไปเจอหน้าเวทีถ้าฝนไม่ตกตกก็มาเล่นคือเก่าได้แม่เอาห่มมานั่ม แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ วันนี้คงอรชรแน่เลยเจ้าภาพคี request มาว่าให้เล่นเสียกำพลนะครับ เดี๋ยวอรชรจะไปไลฟ์สดให้ดูที่บ้านแล้วกันนะครับมันค่อยไม่ มันค่อยเล่นจบเรื่องเนาะ ฝากบอกพี่อายหน่อยนะคะว่าคิดถึง อายอายมีคนคิดถึงนะลูก
รอด มาขอเก็บด้านข้างหันไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวสเปรย์เส้นหน้าก่อน
แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน วันนี้ระเบียบมาที่ระยองกำลังเลิกไปให้กำลังใจพ่อเอเต้าหยองครับผม
ให้กำลังใจต้นตาลด้วยนะคะ
เบิ่งเพื่อแน่เด้อ
ให้กำลังใจต้นตาลของแม่วิวด้วยนะทุกคน ควรนะ
แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน สวัสดีครับพ่อจ๋าสวัสดีครับ นครพนมกินหอดได้ลูกเจอการสามสิบเอ็ดที่ท่าอุเทนนะครับลูกชาวนาแบรนด์นะครับ ไปกันเยอะๆเด้อ หล่อมากแล้วจ้าให้กำลังใจอยู่จ้า เดี๋ยววันที่หกธันวาคมนี้ขอเซลฟี่กับพี่นกได้ไหมได้ครับ ป้าสวัสดีหอเดี๋ยวท่านว่า น่าสิว่าเปลี่ยนอีกแล้ว
<laughs> คือสิเปลี่ยนบ่อยแต่พี่
อยากเห็นพี่อายจังค่ะครับ สวัสดีค่ะชมอยู่สปปลาวเด้อสวัสดีพี่น้องครับพี่น้องอ่าไทยลาวสุขคนนะครับ คิดหอยคิดถึงเด้อเดี๋ยวปีฤดูกาลสิหามือไปเยี่ยมยามเล่นน้ำนะครับ อยากไปแห้งหลายครับ ปิดกันเจอวงโอปิดวงเจอกัน
ดึงลงเลยพี่
ดึงลงเลยเหรอแม่
เอาดึงลงตรงๆเลยหมายถึงว่าขนาดนั้นเออ เลิศ
แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได
หันเข้ากระจกฝั่งนู้นเลยค่ะ
้ เอาไหนฮะ
ฝั่งนู้นเลยฮะพี่
โอเค
อุ้ยมาในคอนเซ็ปต์ storm นะคะวันนี้
โอ้โห
ลมพัดลมปลิว
ลมพัดลมเพใจเธอจะเซไปหาใคร
เตไปหาใค ร นี่คือเกาแถวพี่
คิดถึงก็อยากเจอโอ้ยนานแล้วไม่ได้เจอ ที่มาหาเธอทั้งตัวทั้งใจ ลมพัดลมเพใจเธอจะเซไปหาใคร คำนั้นแพ้ขึ้นตอนไหนขึ้นตอนตลกอ่ะล่ะครับ ไปดูหน้าวิธีก่อนนะคะขอให้ลูกปังๆขอบคุณครับ มีคิวหนองคายไหมโอ้ยมีบ่นอ
ใครขอเรียนเชิญ
คนหลายบริโอ
ถึงเศร้าบอกครับ
คิดถึงอรชรอรชรก็คิดถึงทุกคนนะคะ
เราเรื่องอะไรบ้างหน่อย
อาอายทักมาหาพอมือนี่พ่อขาวันนี้เราลำเรื่องอรชรได้ไหมคะสันเลยโต้เลยตรวจพี่น้องลูกก็อยากเล่น
เออ
พอเลยว่าลูกเพิ่นบริเครส เพิ่นอยากเบิ่งเรื่องเสียกำพ้นลูกใช่ไหมว่า เออ โอ้ยว่าสัน ลูกก็อยากเล่น
คุณหวยวะติ
พอก็อยากเล่นนี่เพราะว่าพอมีสาง
เออ
พรุ่งนี้ไม่แน่นะครับพรุ่งนี้ไม่แน่เด้อ
เออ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 
เพราะว่าเขาไม่ได้ request มา
เออ
อืม
คนเข่าไล่สดก็คือคุ้มเด้อ
เออแต่เมืองสองเรื่องมาเนี่ย
เออใช่
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ดูบอลดูก่อน
วันนี้เป็นวันนี้เป็นเรื่องนี้วันพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องกระเทย
อรชรบ่ไหวอีหลีขอลาจากพี่ไปอยู่โลกอื่นมันเป็นจำมันก่อนล้ำอะไรแล้ววะ ผิดความรักมันปวดร้าวเน่าจองในหัวโอ น้ำตาตกไหลลงสวง คือบ่วงเวรบาปเข็นตอง
อืม
เอามือกุมสมองโอมเมื่อกำลังสิสู้ต่อ คิดไปใส่บ่อพอสิเมื่อบานพอกะสัง หวังสิมาเพื่องสนอาศัยอยู่ดอกน้ำผัว พอเปิดตัวเลยผิดหวัง เมยาสั่งเป็นขวงกัน หัวอกฉันในตอนนี้อีกระเทยเขาดูมีน เพศที่สามมีมนทินเมื่อความเพียรแล้วพี่น้องหาทางออกแม่นปองใด กินยาตายให้มันแล้วให้ดับแนวสิหายสวง จังสิได้หลุดบ่วงมันเจ็บปวดคักแล้ว มันเกินต้านอยู่บ่ไหว เออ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 ผู้ฟังเออเออ
ฟ้าเสียงดีปะนี่คือว่าเป็นนักร้องลูกเอ้ย
เหี้ย พ่อจ๋าปิดฤดูกาลอยากไปเกาหลีบ่จ้าบ่ได้ <laughs> บ่มีแนวเห็นหรอกครับ คุณหมอบอกว่าพ่อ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  แต่คุณหมอแนะนำว่า อีกสิบปีให้ไปดึงหน้าที่เดิม แต่ได้ว่าคุณหมอเอ้ยสะดอกให้ผมยุบมไปรอดผมเสียกลับมาดอก <laughs> อีกสิบปีนะครับเพิ่นบอกเพราะว่าการที่เขาแบบว่าทำรูปหน้าเราใหม่ใช่ไหม เนื้อเขามันเหลือหลายเนี่ยตั้งแต่หมดนี้มันยังไม่ได้กระชับอะไรได้พี่น้องมองที่เขาเจ้าเห็นมองเนียงเนี่ย เพิ่นก็เลยบอกว่ามันมันจะทำให้หน้าของเราแบบว่า ยืดหยุ่นเร็วอะไรเงี้ยครับ ให้ล้างหน้าเบาๆ ให้ทาครีมเบาๆ คานาวา เอฟซีทางพ้นท้องรอยเอ็ดครับ คิดถึงอรชอน และกำพ้นด้วยครับขอบคุณครับ มีคนบ่เสียเดียวว่าอรชอนคือหลวงพงศกร แล้วก็ไม่มีผู้ใดเสียว่า อรชอนเป็นผู้เดียวกันกับเสียกำพ้นเขาเจ้า
เออฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่ง
สามีฝรั่งเปิด
เออ
มาเบิ่ง อะ
อ่านเมียนให้แม่ดีใจเนี่ยลูกแม่สะอาดโอ้ยแม่เอ้ยครับ
<laughs>
ครับแม่ครับ
แม่สะอาด
พรุ่งนี้ลำที่ไหน
พรุ่งนี้อยู่บุรีรัมย์ค่ะ ที่ว่าการอำเภออะไรวะ
อ้าวแล้วนกจะได้ลำไหมอ่ะ
สุวรรณอะไรก็ไม่รู้ทำไมอ่ะ
แม่ ก็บุรีรัมย์แล้วอ่ะ
อ่าฮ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 ่าหัวร้อยนะฮ่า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 โอ้ยเนาะ
<laughs> มันขึ้นดีใจที่ได้พอลูกชายอยู่กับพ่อกทม
อำเภออะไรนะแม่
ครับดีใจกันนะแม่ลูกสาวใส่สุดน้ำสิ่งสวยมากอืมสวยสวยครับสวย
ฮะ นอนสุวรรณค่ะ
ผู้ใดป้าป้าคนใดแอบทรงสุดอัน วัยรุ่นให้ลูกสาวเบิงรับผิดชอบด้วย เห็นบ่ล่ะสุดมาอยากคอแล้ว สั่งให้หนูหน่อยว่าสั่นมันอยู่ต่างประเทศผมจะติสร้างจังไหนเนาะ ไม่เป็นสุดของอันประเทศจีนนะครับ ผมเห็นว่าเปลี่ยนตั้งแต่สร้างลาซาด้าอยู่ไทยผมยังเห็นว่าเปลี่ยนอยู่ ผู้ใด
แม่บีไว้ให้เป็นบอ
ผู้ใดส่งไปให้ลูกรับผิดชอบสร้างให้เขาด้วยนะจ๊ะ คิดหอดอรชรมาสั่น คิดถึงอรชรแม่มีแต่คนคิดถึงอรชรแม่
ก็ล่ะเออ
แม่ยาจะนั่งขอร้อง แม่ยาจะนั่งขอร้องอย่าขับหนีตีไหล ของทำใจบ่ได้เสียไก่ อายผัวกันเด่นน้อง
เลิศ
นางบ่สัว พอสิได้แบ่งสัน ทำตั้งแต่ความดีอย่าสิมีอคติต่อกระเทยนอกบ้านนั้น ผมเอากันมาโดนแล้วโปรดสงสารลูกบ้านแน่
พอละโอ๊ยฉีดเยอะเปลืองมาก อ้าวสวัสดี
แม่พ่นเขาตรงนี้ให้หน่อยสิ นี่อีรู้จักล็อก
ไปหันหน้ามา จือบอแบบนี้
แต่งกับคุณบิวผมบางขนาดไหนก็ดกได้
<laughs> ผมสยาให้ดกดำ นิสัยดีไม่เคยมีมนทินช่วยพ่อแม่ทำกินขายต้มส้มตำ
โอ้จะว่าลองอีหยังเนาะ ว่าบ่ขึ้นนักร้องจะเม็ด
เชื่อแม่ค้าให้แม่มาดีที่แหงแห้ง
หลักเสียกำพล
อิทธิพลคนสวดตาศาสตร์หมาเสียกับพล
อ้าว
เอาซื้อเรื่องไหนเนาะ
รีบเข้ากลุ่มนะครับ พอเจอบ้างไรเราลืมเข้ามาเขาไลฟ์สด
อ๋อเหรอ เออว่ะใช่
ใช่ อย่าลืมเข้าไลฟ์นะครับ กลุ่มปิดนะครับ ไปดูได้ที่เพจหมอลำเสียงวิหกนะครับสำหรับไลฟ์นี้เนอะ bye bye เลยนะจ๊ะ bye bye นะครับ แม่ครับเอื่อยสุขคนครับ
แม่วิวทานอะไรอะครับต้นตาลถาม
bye bye ครับ